หมอกหนาทึบปกคลุมยอดเขาเสียดฟ้า ภาคิน ที่นี่ที่ไหนกัน ฉันควรจะตายไปแล้วเพราะกระสุนนั่น ทำไมถึงมาอยู่ในชุดโบราณและสถานที่ประหลาดแบบนี้ หน้าต่างโปร่งแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นกลางอากาศพร้อมเสียงแจ้งเตือน ระบบ ยินดีต้อนรับ host สู่โลกเซียน โปรเจกต์เจ้าสำนักหมื่นล้านเริ่มต้นแล้ว ภารกิจแรกตามหานางเซียนไร้ใจ แสงสีฟ้าสว่างวาบมาจากสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เบื้องล่าง ภาคิน ผู้หญิงคนนั้น หน้าตาเหมือนนิสา ไม่สิ บรรยากาศรอบตัวเธอเต็มไปด้วยพลังปราณที่น่ากลัว เธอไม่ใช่คนธรรมดาแน่ หญิงสาวลืมตาขึ้น ในตาเปล่งประกายสีฟ้าเย็นยะเยือก ลิน เจ้าเป็นใคร บังอาจมารบกวนการบำเพ็ญเพียรของข้าในเขตหวงห้าม อยากวิญญาณแตกสลายหรือ คลื่นพลังรุนแรงซัดเข้ามาเหมือนพายุโหมกระหน่ำ ภาคิน เดี๋ยวสิ ฉันไม่ได้มาร้าย ระบบเปิดใช้งานเกราะป้องกันระดับสูงเดี๋ยวนี้ ผมต้องการเจรจาธุรกิจ ม่านพลังสีทองปกป้องเขาไว้อย่างสมบูรณ์ไร้รอยขีดข่วน ภาคิน น่าสนใจ ในโลกนี้พลังคืออำนาจสินะ ถ้าอย่างนั้นผมจะเทคโอเวอร์สำนักของคุณ แล้วทำให้คุณจำผมให้ได้